มาดู ถังหมักนะครับ หมักน้ำหมักเอาไว้ฉีดต้นไม้ฉีดข้าว ฉีดพืชผักนะครับ ก็มี2ถังนะครับ เดี๋ยววันนี้ได้ ปูมานะครับ ประมาณสัก 3-4 โลนะครับ ก็คือปูล้วนๆเลยนะครับ ได้จากการที่ว่า เอาไปทำขี้ปูแล้วมันจะเหลือไอ้พวกอันเนี้ย กระดองนะครับ แต่มันยังปีอันนี้อยู่ เดี๋ยวก็จะลองทุบให้มัน เละๆจังหน่อย ทุบนะครับ ก็ตอนนี้ก็ทุบเอาแค่นี้ก็พอนะครับ ก็ เดี๋ยวเอาไปใส่ถังเลย ก็มันอยู่หลายวันมันก็จะเหม็นๆหน่อย นี่ ก็น้ำมันจะมีน้ำด้วยนะครับ ก็เทลงไปเลย ยิ่งน้ำเน่าๆยิ่งดีนะครับ อันนี้เราก็จะหมักไว้ยิ่งนานยิ่งดีนะครับ ก็ถ้าไว้สัก ปี2ปียิ่งดีเลยนะครับ ก็เอาไว้ไปฉีดข้าวฉีดต้นไม้นะครับ ฉีดพืชผักนะครับ ก็ ผลทดลองก็คือเอาไปฉีดข้าวมันก็งามดีอยู่นะครับ อันนี้มี2ถัง อันนี้ก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ มีอะไรก็ใส่ เศษผักอย่างเงี้ย เศษผักนี้เราก็เอามาใส่ ก็จะมีปู เราก็ใส่ลงไป ใส่ลงไปนะครับ ทำไมมีฟองก็ไม่รู้นะ แต่นี้ไม่เหม็นแล้วนะครับ เพราะว่า ใส่พวกสารพอดอใส่อะไรเงี้ยครับ เพราะว่า มันจะดับกลิ่น ตอนนี้ไม่เหม็น กลิ่นหอมซะเลยซ้ำไป เหมือนน้ำหมัก แต่ผมก็หมักมาได้หลายเดือนแล้วนะครับ ก็เอาไปฉีดข้าว ทดลองฉีดข้าวดู ข้าวก็ไม่รู้มันงามเพราะนี้หรือเปล่า แต่ ก็มีแต่อันนี้แหละ ฉีดกับผสมสาร ฮอร์โมนนิดนึงกับไอ้น้ำหมักนี่แหละครับที่ฉีด เอาไปฉีดแตงโม อันนี้ก็อีกถังนึงนะครับ นี่อันนี้ มันจะมีหนอน แต่อันนี้ผมใส่ขี้วัวขี้แกบลงไปนะครับ ขี้ไก่ลงไป ไปหมักเลย แล้วมันจะมีหมาเน่า1ตัวนะครับ ผมเอาหมาเน่าหมาน้อยก็ตัวใหญ่พอสมควรนะครับ ผมเอาใส่ลงไปในนี้ด้วย คือใส่หมักไปเลยนะครับ นี่ครับ มันก็จะไม่เหมือนถังเมื่อกี้